รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะจ๋าและ Travel หนึ่งศูนย์หนึ่ง บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยวนะคะ ตอนนี้จ๋าอยู่ที่ลานกางเต็นท์แม่สาภูฮออำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวก็มากางเต็นท์อะไรกันเสร็จเรียบร้อยกำลังจะขนของเก็บขึ้นรถนะคะ แต่ว่านี่สงสัยกันไหมคะว่าทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าเป็นลานกางเต็นท์ภูฮอฮอหรือว่าเฮลิคอปเตอร์อ่าเพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าบนบ้านแม่สาใหม่ตรงแถวๆเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นภูเขาเป็นป่าเป็นม่อนดอยทั้งหมดเลย จะมีจุดนี้แหละที่ค่อนข้างแบบว่าเรียบหน่อย แล้วก็เฮลิคอปเตอร์เนี่ยสามารถลงจอดได้นะคะ ซึ่งเมื่อครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระบรมวงศานุวงศ์รวมถึงสมเด็จย่าเนี่ยมาเยี่ยมเยียนประชาชนที่นี่นะคะ ก็มาลงเนี่ยจอดฮอลงที่นี่แหละนะคะ ครั้งนี้จ๋าก็มากางเต็นท์มาอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ทำก็คือเข้าไปพบปะเนาะกับพี่น้องในชุมชนในหมู่บ้านนะคะ ครั้งนี้ก็เลยคิดว่าโอเคเรามาถึงที่นี่แล้วเนี่ยเราก็จะ ไปเยี่ยมเยียนเนาะพี่น้องในหมู่บ้านเขาบอกว่าที่นี่เป็นชาวม้งกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา เข้าไปที่ในหมู่บ้านแม่สาใหม่กันค่ะ
หมู่บ้านแม่สาใหม่เนี่ยก็เหมือนกับหมู่บ้านชนบทเล็กๆบนดอยสูงหลายๆแห่งที่เราได้เคยไปสัมผัสมาค่ะ แต่ความพิเศษของเขาก็คือแม่สาใหม่จะมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่สาใหม่มาช่วยดูแลเรื่องของอาชีพให้กับผู้คนที่นี่ และก็ไม่ได้มีแต่การปลูกพืชผักนะคะ งานฝีมืออย่างการทอผ้า โครงการหลวงก็ช่วยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาช่วยพี่ๆเขาทำงานกันค่ะ มาดูกันว่าจ๋าจะช่วยอะไรได้บ้าง
นี่พอเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เนี่ยจะเห็นแม่แม่เขากำลังทอผ้า เขาบอกว่าเป็นการทอผ้าจากใยกัญชงนะ ก็จะเป็นกลุ่มของชาวมงเนี่ยนะคะ ที่เขาทำผ้าใยกัญชงกันอยู่ด้านใน น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเห็นเสื้อผ้าที่แบบว่าสำเร็จออกมาแล้วสวยงาม อยากรู้ขั้นตอนกรรมวิธีที่เขาบอกว่าทำยากปราณีตมากนะคะ เป็นยังไงเข้าไปข้างในกันค่ะ
ต้นปลาก็จั่วถ่ายแล้วเนาะ
นี่เริ่มได้ยินเสียงแม่ๆอยู่ข้างในกันแล้ว กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังทำเส้นกัญชงอยู่ค่ะ
โอ้เต็มไปหมดเลยนี่ทุกคนดู ตอนนี้จ๋าอยู่กับแม่ธัญพรใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้จะเป็นกลุ่มหัตถกรรมเขาเรียกว่ายังไงนะชื่อกลุ่มอะไรนะคะ
กลุ่ม งานพยา วิสาหกิจ งานพยากัญชงค่ะ
อ่าดาวมั่
เดามากค่ะ
งงานผ้าใยกัญชง
ค่ะ
เขาบอกว่าผ้าใยกัญชงเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยขั้นตอนเยอะมากเลยใช่ไหมคะแม่
ค่ะเราไปตักกัญชงมาเราไปตักแล้วก็เราลิกใบออก
อ่า
แล้วก็เอากัญชง ไปตากแห้งเจ็ด ถึงเก้าวัน
เจ็ดถึงเก้าวัน
ค่ะเราถึงจะเอาเก็บมาเก็บไว้ได้
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็มา เอามาล้าง
ค่ะ
เราเอามาล้างแล้วก็เอามา ทำความสะอาดแล้วก็เอามาลอกค่ะ
ลอกเปลือกเนาะ
ค่ะลอกเปลือกค่ะ
ลอกเปลือกต้นกัญชงนะคะออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้อ่าต้องสี่เส้นด้วยใช่ไหมคะ
เอ่อ ถ้าถ้าต้นใหญ่เราก็ต้องแบ่งให้เท่าๆกันกับต้นปานกลางค่ะ
อื
คือเราต้องเอาออกด้วย
ม อ่าได้มาแบบนี้
ได้มาแบบนี้เราก็ต้องเอาหัวนี้
อ่าด้านนี้ นี
เราต้องเอาห่วีให้ดีๆก่อน
ลอกออกมาแล้วจากต้นนะคะ
ค่ะ หวีเสร็จแล้วก็เก็บ
อืมอ๋อเราก็จะม้วน
ค่ะเก็บ
ไว้เป็นมัดแบบนี้เนาะ
ให้เป็นมัด
อ่า
สักสิบมัดยี่สิบมัด เราก็จะเอามา
รวมกันแบบนี้โอ
รวมกันเยอะๆรวมกันอย่างนี้
้
รวมกันเสร็จ แล้วก็เอาไปผึ่งผึ่งน้ำค้างคืนนึง
อ่าตากน้ำค้าง
ค่ะ เอาไปตากน้ำค้างมาหนึ่งคืน
หนึ่งคื น ก็จะได
ก็จะได้เป็น
้
ชื้นๆประมาณนี้
ชื้นชื้นแล้วก็เอาผ้ามาห่อให้ชื้นชื้นก่อน
อ๋อ ทำไมเราถึงต้องให้มันชื้นนะคะ
ถ้าไม่ชื้นเราเอาไปตามจะตากหมด ค่ะ จะแตกหมด
อ่าพอได้เส้นที่เราเอาไปตากไว้หนึ่งคืนมาเรียบร้อยก็ขั้นตอนนี้จะเป็นการ
ค่ะ
ตำเส้น
ตำเส้นโอ้
ตาม ต่อชอบอะไรต่อก็
ตำมาเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอคะ
มาต่อชอบใช่ไหม
ตำอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อใส่เข้าไปในนี้เขาจะมีเครื่องตำนะ
อันนี้วางไปเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาวางไปเลยอ่ะตำอย่างนี้เลย
ต่อชอบต่อก็
โอ้โห
ต่อก็ ลู่ ต่อชอบเออ
สาเหตุที่เราตำนี่คือ เพื่ออะไรคะ
เราจะต้องตามให้เส้นนิ่มแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ต้องทำให้เส้นมันแบบยุ่ยๆเนาะ ออกมาเป็นนิ่มๆ
ค่ะ
พอเราตำแล้วมันจะออกแบบเนาะ เป็นเส้นหยักๆแบบนี้นะคะ
อ่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้โห
ดูว่าความแข็งแรงขนาดไหน
ความแข็งแรง เราจะสู้สาวม้งที่นี่ได้ไหม ก็อย่างนี้เลยใช่ไหมคะอือหือ
ค่ะ
ยิ่งกว่าตำน้ำพริกอีกอะ <laughs> นี่มันจริงๆมันจะนุ่มๆเนาะ มีความนุ่มๆ
ค่ะ
อ่ะ ส่งมอบ <laughs> ตำแหน่ง
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้หลังจากที่เราตำเสร็จเนี่ย มันก็จะลักษณะก็จะเป็นประมาณ
ค่ะ
ตัวตัวคือ
นี้ค่ะ
อ๋อ
แกมันจะชูใช่ไหม
มันจะแบบว่า
มีความหยักมีความนุ่ม
เออ เริ่มนุ่มขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็มีหยักๆแบบนี้
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็คือหลังจากที่เราตำแล้ว
ค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราตำเสร็จเราก็จะ
ตำเสร็จเอาไปผึ่งแล้วก็เราต้อง
ช่วงที่ก่อนที่เราจะผึ่นลมเราจะต้องมาแบ่ง
เราต้องมาแบ่งให้ให้เส้นมัน
ให้เป็น ช่อๆอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
เป็นช่อๆอย่างนี้ก่อนค่ะ
ตัวหนึ่งฮะก็ชงหนึ่งก็ฮะ
หลัง หลังจากที่เราทำเสร็จนะเราต้องเก็บ เราต้องเอาเส้นอย่างนี้มาเก็บ
นี่พอม้วนเสร็จแล้วก็
เราต้องต่อ
เอามาต่อกันเป็นแบบนี้
โอ้จมูกเฉาอะไร
หมายถึงว่า ต่อ
ต่อเส้นใยกันชงค่ะ
ต่อเส้นใยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อ๋อ
ค่ะ ก็ไล่มาก็ไล่มาดูไล่มา เส้นใยคือเราต้องเอาหัวต่อหัว
อ่า
ปลายต่อปลาย
อันนี้เป็นขั้นตอนการต่อเส้นใยกัญชงนะคะ
เพราะ ค่ะ
อันนี้ใช้อะไรอ่ะ
ขี้เถ้าค่ะ
ขี้เถ้า อ๋อ
ขี้เถ้าขี้เถ้าเปียก <laughs> ความจริงต้องเอาให้แห้งนะคะแต่
ขี้เถ้าเปียกแล้ว แตะๆขี้เถ้านิดนึง หลังจากนั้นก็เอามาจับเส้นใยเนาะ
ค่ะ เราม้วนอย่างนี้
งาน งานละเอียดเกินไป <laughs> สำหรับเรา
จะยากกว่า ฝ้ายหรือว่าไหมหลายเท่าเลยค่ะ
เนาะ ใช่ เราว่ากรรมวิธีเขาเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ถึงขั้นตอนการปั่นแล้วใช่ไหม โอ้
ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่พาไปให้พี่
เดี๋ยวพาไปให้พี่
พาไปดู
ดูพี่เขาปั่น
ปั่นเส้นใยกัญชงกัน นี่ เป็นแบบนี้เลย
เราจะเอาตัวนี้ค่ะเอาตัวนี้ไปแช่น้ำ
อ๋อ
ไปไว้ตอนนู้น ค่ะ
ก็จะเป็นเส้นใยตรงนี้แหละที่เราม้วนๆเก็บไว้
ค่ะ แล้วใช่ค่ะเราต้องเอาไม้ตัวนี้ออกแล้วก็เอาตัวนี้ไปไว้ที่นู้นไปแช่น้ำในกระบอกไม้ไผ่
ไปแช่น้ำแล้วก็เอาไปใส่ ตรงกระบอกตรงนู้นนะคะ ก็คือเราจะปั่นเนี่ยจะใช้สี่ สี่กระบอกใช่ไหมอ่า
สี่สี่กระบอกค่ะ
ตรงนี้นะคะเนี่ย เส้นใย เอามาใส่กระบอกตรงนี้ เป็นสี่เส้นนะคะ สี่กระบอก ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วว่าขั้นตอนเยอะมาก แต่นี่แค่เริ่มต้นนะคะ เพราะพี่ๆต้องเอาเส้นทำเป็นใจ เสร็จแล้วก็ต้องเอาไปต้มในน้ำขี้เถ้าสูตรพิเศษยาวนานหลายสิบชั่วโมง พอได้ที่ก็ต้องเอาไปล้างน้ำให้สะอาด ตามด้วยการเอาไปต้มขี้ผึ้ง การรีด และอีกสารพัดขั้นตอน เข้าใจแล้วค่ะ ทำไมเขาถึงบอกว่าผ้าใยกัญชงคือภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทรงคุณค่า แต่เดี๋ยวจากตรงนี้เราไปดูกันต่อดีกว่า ว่าผ้าใยกัญชงหน้าตาเป็นยังไง
เราได้ใยมาแล้วนะคะ ที่เราเอาไปย้อมเอาไปซักอะไรเรียบร้อย
ค่ะ
ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการทอ อ่า
เฉพาะทอไม่ไม่ต้องต้องรวมขั้นตอนอย่างอื่นเฉพาะทอถ้าเราทำจริงๆก็หนึ่งผืนก็ประมาณห้าวันหกวัน
ค่ะ โอ
ก็ได้หนึ่งผืนหนึ่งผืนคือห้าเมตรนะคะห้าเมตรครึ่ง
้ ห้าเมตรครึ่งประมาณห้าวัน
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห เนี่ยแหละนะกว่าจะได้ผ้ามาสักเมตรหนึ่งต้องใช้เวลานะคะ
กว่าจะได้เส้นใยกัญชงมาทอผ้าว่ายากแล้วนะคะ แต่ขั้นตอนการทอให้เป็นผืน การเอาผ้ามาออกแบบลวดลาย มาตัดเย็บก็ต้องใช้ฝีมือและความละเอียดละออไม่แพ้กันเลยค่ะ แต่ผลลัพธ์ก็คุ้มค่ามากค่ะ มีแต่เสื้อสวยๆเก๋ๆทั้งนั้นเลย และที่น่ารักมากๆเลยก็คือ ใครที่อยากมาเรียนรู้ภูมิปัญญาของชาวม้ง พี่ๆเขาก็พร้อมเปิดบ้านสอนให้ทุกขั้นตอนเลยค่ะเพื่อเป็นการรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น พร้อมๆไปกับการทำความดี ตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบรมวงศานุวงศ์ที่ได้ช่วยเหลือบ้านแม่สาใหม่มาโดยตลอด
เห็นภาพตรงด้านนี้
ค่ะ
อ่านี่ค่ะ เป็นภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้า อันนี้เป็นครั้งที่ท่านเสด็จมาที่นี่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ภาพของในหลวง
ค่ะอันนี้คือท่านเสด็จมาที่นี่คือสมัยก่อนในในในป่าในเขานี่คือจะเป็นฝิ่นหมดเลย
ไร่ฝิ่น ที่นี่ก็เป็นไร่ฝิ่นเหมือนกันเนาะ
ใช่ ค่ะอันนี้คือคุณพ่อคุณพ่อจะชี้ให้ท่านว่าทั้งดอยเนี้ยดอยฝิ่นแถวนี้เป็นของผมหมดเลย
อ๋อ อันนี้คือคุณพ่อของพี่ธัญพร
ค่ะคุณพ่อจะเสียก่อนท่านสองป
อ๋อ
ี
ก็คือในหลวงท่านก็เสด็จมาแล้วก็เห็นว่าที่นี่เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการปลูกไร่ฝิ่น
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่สาใหม่เนาะอ่า
ค่ะ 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 แต่ช่วงที่ในหลวงเสด็จมาในหมู่บ้านนี้คือสมัยก่อนยังไม่มีถนนเนาะท่านก็จะเดินเท้าจากดอยปุยมา
อื
จะดอยปุยมาดอยผากลองนะคะดอยผากลองคือตำนานของหลวงวิลังค่าอยู่ข้างบนท่านก็จะเดินมาในหมู่บ้านแล้วก็จะไปที่
ม
เคยมีสงครามอยู่ข้างบนนู้นเนาะ ท่านก็จะไปแล้วก็จะมีคุณพ่อมาชี้ ว่าอันนี้แหละเป็นสวนของของของพ่อหมดเลย
อา
หลังจากนั้นท่านก็ ให้ชาวบ้านทำสนามคือสนามฮอที่อยู่ข้างบนนี้นะคะ
อา
เพราะว่ามีมีมีเขามีดอยอยู่แล้ว ก็ชาวบ้านก็ไปตัดตัดหญ้าตัดต้นไม้ออก
อาเป็นลานฮอใช่ไหมคะ
ใช่เป็นรังฮอ ท่านก็เอาต้นไม้เอาเอาไม้เอากระเบื้อง ใส่ฮอมา
อา
แล้วก็ชาวบ้านก็ขนจากที่นี้ไปฝั่งนู้นเพื่อไปสร้างโรงเรียนให้
ค่ะ อา ก็เริ่มมีการสร้างโรงเรียนขึ้นมาที่นี่
ใช่ โรงเรียนเราก็เลยเป็นโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์เจ็ด
อา เจ้าพ่อหลวงในที่นี้ก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เคยเคยรับเสด็จท่านด้วยค่ะ
นี้ใช่ไหม
แต่ตรงนั้นเรายังเด็กอยู่ ก็ น่าจะอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเห็นอยู่
อา
แต่เรายัง
ยืนอยู่ปลายแถวใช่ไหม
อยู่หลังแถวเลย
อยู่หลังสุดเลย
เพราะว่าเขาไม่ได้จัดแถวเนาะเราก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาอยู่ข้างหน้า
<laughs> แล้วก็ แอบแอบดูใช่ไหมคะ
ค่ะ เราก็อยู่ข้างหลัง พี่ๆเขาก็บางทีพี่ๆเขาก็เอามาให้เรา แต่จำได้ว่า จำได้ ลืนๆลางๆว่าเออ
ออมสินได้ออมสินอา
อมสีนี่เราได้รับจากท่านแค่นี้แหละ แต่อย่างอื่นเราไม่จำไม่ได้เลย
ได้รับ อื ม ได้รับออมสินเลยจากในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ข่าวว่าท่านเสด็จมาที่นี่หลายครั้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อย่างน้อยสิบสามครั้งค่ะ
โอ้โฮสิบสามครั้ง
ค่ะ
เรียกว่ามาเยี่ยมเยียน
ค่ะ
ค่ะหลายครั้งมากเลย ตอนนี้นะคะจ๋าก็อยู่ในหมู่บ้านแม่สาใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นว่าปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าเมื่อก่อนแถวๆนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นป่าเป็นภูเขา ถึงแม้ว่าจะอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่นะ เพียงแค่ สามสิบ นาทีเองนะคะ หลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้เสด็จมาที่นี่ค่ะ หลายต่อหลายครั้ง เขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยประมาณ สิบสาม ครั้งเลยนะคะ ทำให้หลายๆหน่วยงานเนี่ยได้เข้ามาพัฒนาในหมู่บ้านนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคมนาคมเนี่ยมีถนนหนทาง มีระบบน้ำที่ดี มีไฟฟ้า และที่สำคัญนะคะ อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือนี่ค่ะ โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์นะคะ ที่เป็นโรงเรียนที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้ ทำให้ชาวบ้าน ทำให้เด็กๆที่นี่เนี่ยได้มีการศึกษา ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นี่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ก็เรียกว่าเด็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็มาเรียนที่นี่ได้เลยนะ ไม่ต้องแบบว่าลงไปในเมืองไกลหรือว่าไม่ได้เรียนเนาะ เมื่อก่อนถ้าไม่มีโรงเรียนก็จะไม่ได้เรียนนะคะ ได้ทำไร่ทำนาอะไรแบบนี้เท่านั้น ก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นมากๆเลยละค่ะ แล้วก็ใกล้ๆโรงเรียนเนี่ยมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่อยากจะให้ทุกคนมาดูกัน เพราะว่าตรงนี้มีต้นไม้ทรงปลูกถึงสองต้นเลยล่ะค่ะ นี่อยู่ด้านนี้เลยค่ะ นี่นะคะเป็นต้นบ๊วย ไม่ใช่ต้นบ๊วยแค่ต้นเดียวนะมีสองต้นเลยนะคะต้นนี้เป็นต้นพลับค่ะ เป็นต้นไม้ยืนต้นเนาะ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะคะทรงปลูกไว้ตั้งแต่นู่นนี่วันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนั่นเองค่ะ เนี่ยก็เป็นต้นไม้ดั้งเดิมเนาะตั้งแต่ช่วงยุคบุกเบิกนะคะเป็นพืชเมืองหนาวที่เริ่มปลูกกันตั้งแต่แรกๆทั้งต้นบ๊วยแล้วก็ต้นพลับกันด้วยนะคะเรียกว่าก็เป็นการบุกเบิกที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเริ่มเห็นคุณค่าเนาะของการปลูกต้นไม้นะคะที่นอกจากจะให้ร่มเงาให้สีเขียวแบบนี้แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านด้วยค่ะ
และจากไม้เมืองหนาวไม่กี่ต้นในหมู่บ้าน เชื่อไหมคะ ทุกวันนี้ชุมชนมีรายได้หลักล้านจากการปลูกพืชเมืองหนาว ภายใต้การดูแลของโครงการหลวง ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่นี่เขาปลูกพืชอะไรกันบ้าง
เนี่ยค่ะด้านบนนี้นะคะนอกจากจะสตรอเบอรี่แล้วเนี่ยเขายังมีอีกหนึ่งชนิดนะคะที่เรียกว่าเป็นผลไม้หาทานยากเลยเป็นผลไม้เมืองหนาวนี่แบล็คเบอรี่ค่ะ เนี่ยโอ้โห นี่เป็นแปลงแบบว่ายาวไปจนถึงสุดนู่นเลยนะ สวยงามมากเลย ตอนแรกเนี่ยเขาก็จะเป็นดอกนะคะสีขาวๆแบบนี้ หลังจากนั้นก็จะค่อยๆออกมานี่เป็นแบบว่าสีเขียวๆค่อยๆโตมาเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่าแบบนี้หลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็นสีแบบเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีแดงๆนะคะชมพูชมพูแบบนี้ อ่านี่ชมพูชมพูให้มันโตขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆนะคะสีก็จะแดงเข้มขึ้นเรื่อยๆนี่จนกลายเป็น สีแดงเข้มๆแบบนี้ออกม่วงๆและหลังจากนั้นนะคะก็จะกลายเป็นสีดำแบบนี้เลยตามชื่อเลยค่ะ Blackberry นั่นเอง นี่ค่ะที่เห็นว่าเด็ดทานได้สดๆจากสวนแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาจะมีมาตรการการตรวจสอบเนาะเรื่องความปลอดภัยการใช้สารเคมีต่างๆนะคะซึ่งทางโครงการหลวงเขาก็จะมาดูแลให้ความรู้กับเกษตรกรนะคะรวมถึงมาตรฐานอาหารปลอดภัยอย่างแก็บกันด้วยนี่เลยค่ะรับรองว่าเราจะได้ทานผักผลไม้นะคะที่สดแล้วก็ปลอดภัยเพราะว่าเขาสามารถตรวจสอบกันได้เลยนะว่าพืชผักผลไม้ตรงนี้มาจากสวนไหนเกษตรกรคนไหนเป็นคนปลูกนะคะรับรองว่าปลอดภัยทานได้เลยค่ะ อืม นี่ และที่เห็นเขาปลูกกันแบบนี้นะคะ เป็นแถวยาวไปเลย จ๋าแอบเห็นว่ามีระบบน้ำหยดอยู่ตรงนี้ด้วย นี่ค่ะ เกษตรกรที่นี่นะคะ เขาก็จะใช้ระบบน้ำแบบนี้แหละในการปลูกแบล็คเบอรี่ เปิดวาล์วน้ำตรงนี้นะคะ และน้ำก็จะหยดออกมา อ่า ค่อยๆรดซึมไปเรื่อยๆ หล่อเลี้ยงแบล็คเบอรี่ให้โตขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ โอ้ กิ่งนี้ก็ดอกแล้วก็เริ่มมีผลแล้วนะคะ เหมือนว่าจะมีการชำกิ่งตรงนี้ด้วยนะ นี่
ลองซื้อกลับไปปลูกที่บ้านไหมครับ
ตัดตรงนี้แล้วก็ขอ
ขอเลย
ขอต้นนี้ไปปลูกที่บ้านเลยได้ไหม คุณลุงบอกว่าปลูกได้ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องแบบว่าสภาพอากาศหรือว่าพวกแมลงต่างๆด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเราก็ไม่ต้องปลูกแล้วเนาะ สนับสนุนเกษตรกรอุดหนุนคุณเขาก็แล้วกัน นี่
ซื้อเอาง่ายกว่า
เต็มเลย ใช่ เนี่ยพอมาเห็นเขาปลูกกว่าจะดูแลกว่าจะนะออกมาเป็นดอกเป็นผลนะคะ โหมันยากอะเนาะ มันต้องใช้การดูแลเยอะเลย ดังนั้นที่เราซื้อทานก็คงไม่แพงแล้วล่ะค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะจ๋าก็อยู่ในแปลงสาธิตมะเดื่อฝรั่งหรือว่าลูกฟิกนั่นเองค่ะ นี่ต้นเป็นแบบนี้เลย นี่ก็เป็นไม้ผลพระราชทานนะคะ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงโปรดเสวยมากในครั้งที่พระองค์เนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ นี่ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นผลไม้เนาะที่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลเป็นใบเป็นลำต้นต่อต้านอนุมูลอิสระมีวิตามิน มีเกลือแร่ต้านมะเร็ง โอ้โห ประโยชน์นานาสารพัดเลยล่ะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เจ้ามะเดื่อฝรั่งเนี่ยเขาเป็นพืชเนาะเมืองหนาวนะคะ การนำมาปลูกในบ้านเราเนี่ยก็เลยไม่ง่ายนะ ดังนั้นที่นี่นะคะ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเขาก็มีการนำมาวิจัยนะศึกษากันก่อน ก่อนที่จะให้ชาวบ้านนะคะ ได้เอาไปปลูกกันเนาะ เพราะว่าเผื่อเราชาวบ้านเอาไปปลูกเนี่ยยังบอกว่าไม่มีความรู้เพียงพอเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ผลที่สวยงามกันได้นะคะ ตอนนี้ก็เลยมีการวิจัยศึกษากันก่อน ก่อนที่จะส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกกันต่อไปค่ะ นี่ค่ะอยู่ท่ามกลางมะเดื่อฝรั่งนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันหน่อยว่าพอสุกแล้วเป็นยังไงและรสชาติจะเป็นยังไงอยากลองชิมมากๆเลยค่ะ นี่ต้นนี้ก็ออกผลแบบว่าเยอะเลยนี่ตรงนี้เหมือนสุกแล้ว ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเป็นพันธุ์ชื่อ Black Quinoa นะคะเพราะว่าเวลาสุกแล้วเนี่ยจะมีสีเข้มมาเนี่ยสีม่วงๆเข้มๆแบบนี้เลยออกดำๆหน่อยนะคะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ เอาแล้วนะ เนี่ยแต่ว่าตอนที่เราเด็ดออกมาเนี่ยนะคะต้องระวังเพราะว่าตรงตรงขั้วตรงนี้เขาจะมียางนะเป็นไม้ที่มียางนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะลอง ดิเด็ดมาดูว่า หน้าตาข้างในเป็นยังไงของเจ้า มะเดื่อฝรั่ง นี่ สีด้านในจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห กลิ่นเขาก็จะแบบหอมอ่อนๆนะคะส่วนรสชาติก็จะเป็นแบบรสนุ่มๆละมุนละมุนนะบางคนบอกว่าเหมือนฝรั่งที่สุกนะคะแล้วก็บางคนบอกว่าเหมือนชมพู่ส่วนบางคนก็บอกว่าเหมือนแก้วมังกรอ่า ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติเหมือนอะไรหรืออร่อยยังไงนะคะน่าจะต้องลองมาชิมด้วยตัวคุณเองแล้วค่ะ ช่วงบ่ายแก่ๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวจ๋าจะมาทำกิจกรรมกับพี่ๆชาวเกษตรกรบ้านแม่สาใหม่กันค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะนอกจากที่เขาจะปลูกพืชผักดอกไม้ผลไม้เมืองหนาวแล้วเขายังปลูกมันฝรั่งกันด้วยนะคะและตอนนี้จ๋าเห็นไกลๆด้านโน้นพี่ๆเขากำลังขุดมันกันอยู่เดี๋ยวเราไปที่แปลงกันค่ะ
โอ้โห หัวเบ้อเริ่มเลย
นี่มาถึงแปลงแบบนี้แล้วนะคะจะไม่ลงไปร่วมกับพี่ๆเขาขุดมันสักหน่อยก็ไม่ได้เดี๋ยวเราไปกันค่ะอาวุธมาพร้อมแล้ว แปลงนี้เลย ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ โอ้โห เห็นพี่ๆเขาทำแล้วมันดูง่ายง่ายมีเคล็ดลับบ้างไหมคะ อ่าลองเลยใช่ไหมขุดด้านข้างอย่างนี้ก่อนเหรอคะอ่า เนี้ยเหรอ เฮ้ยได้อยู่นะ อ้าวโดนไหมนี่ลูกแรกของเรา ได้มาแล้วลูกเดียว อ่า นี่ เริ่มออกมาแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหมือนเราเจอ ตรงนี้ อ้าว
เรียบร้อย
โอ้ลูกใหญ่ด้วยอ่ะ
เรียบร้อย
เขาขอโทษ
กลางลำเลยค่ะ
เนี่ยค่ะเรียกว่าครั้งนี้ก็เป็นการมาได้เรียนรู้เนาะหลายๆอย่างนะคะนอกจากที่จะมาแคมปิ้งชมธรรมชาติสวยๆแล้ววันนี้ยังมีโอกาสได้มาสัมผัสวิถีชีวิตนะคะรวมถึงการเกษตรต่างๆของชุมชนแม่สาใหม่ตรงนี้ก็เรียกว่าประทับใจมากเลยเพราะว่าได้มาดูอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าบนดอยเนี่ยนะก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจ น่าศึกษาให้เราได้มาเที่ยวกันค่ะวันนี้เดี๋ยวขอไปพักก่อนนะคะเมื่อกี้ขุดมันเยอะไปหน่อยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ